กันแดดทาตัวโทนอัพ ก็เป็นคราบและก็ขาว สำหรับเราสีมันต้องบอกตรงว่ามันยังเข้ากับเราไม่ได้ ไม่ได้เหมือนครีมพอกผิวที่เคยใช้อะมันเป็นแบบเนื้อโลชั่นจริงๆ แกะของลองเลยกับกันแดดโทนอัพของ Mizumi มีใครรอเต้รีวิวอยู่บ้างปะ หรือไม่มี หรือไม่ต้องทำแล้ว จบ อ่ะทำหน่อยก็ได้เพราะว่ารีวิวนี้ซื้อเองจ้าขออนุญาตเข้ายาวก่อน เราก็คือเจ้าหญิงแห่งวงการครีมพอกผิวแล้ว รีวิวจนตะกร้าแตกตะกร้าแตนมาดูกันว่าอันนี้จะสร้างเรื่องหรือเปล่า รีวิวแบบ no knowledge ทุกคน เนื้อมีความเหลวเปลวสุดๆ ขอนิดเดียวก่อน เนื้อแอบเทานะแก ไม่ได้เยอะไปใช่ไหม มา เดี๋ยวเราจะถูๆ เนื้อมีความเป็นโลชั่นนะ ไม่ได้เหมือนแบบครีมพอกผิวที่เคยใช้อะทาแล้วแบบ เออ ไม่ได้มีความแห้งอะมีความชุ่มชื้นเหมือนทาโลชั่นปกติ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบกำลังทาอะไรแห้งๆ แล้วแบบไม่ได้แบบต้องตบๆอะถูๆถูๆก็ได้แล้ว อันนี้คือสี base นะทุกคน ยู วี Bright Body Serum Base เขามีสองสีปะ แต่เต้เลือกกดสีที่มันแบบสำหรับคนผิวสองสีแล้ว อันนี้หลังจากทาทันทีก็จะได้ประมาณนี้ เราไม่ได้มีขนเยอะ แล้วก็ไม่ได้ติดขน เราก็จะใช้ประมาณนี้ คือเรามองว่าในกล้องมันไม่เทานะ แต่ตัวจริงก็คือ เทาหน่อย ดิวว่าแบบมันจะเข้มขึ้นไหม แล้วตัวเนี้ยมีสารกันแดด no alcohol เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก anti pollution ด้วยนะ ดีซีเต้ใช้ก็จะได้ประมาณนี้ ขออนุญาตใช้เวลาเกลี่ยน้อง ว่าใครมีขนเยอะๆต้องเกลี่ยดีๆเลยอะเพราะเรายังมีความแบบเราขนน้อยก็ยังมีความเป็นเส้นๆอยู่ มองไกลๆก็จะได้ประมาณนี้ มองใกล้ๆก็จะอย่างนี้ อ่ะซูมดูใกล้ๆ ให้ดูแบบเรียวๆ อันนี้เราพยายามเบนพยายามตบ พยายามเกลี่ยอย่างเต็มที่แล้ว ตอนนี้มันเหมือนมันจะเกลี่ยไม่ไปแล้ว เหนอะผิวไหม เหนอะไหมหรอ ตอนเนี้ยทาเสร็จไม่เหนอะ แต่พอไปเจออากาศร้อนนะไม่แน่ใจ และอันนี้คือฝ่ามือที่เราทา เช็ดแล้วเป็นสีนะ ให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา เมื่อกี้ไปล้างมือมาเนี่ย แอบมีน้ำลอยๆเหมือนกันนะ ล้างมือมานะ นี่น้ำเกาะ อันนี้คือแสงธรรมชาติ ขาวขึ้นจริง ได้อะไรยังไงก็ประมาณนี้ และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการใช้กันแดดทาตัว กันน้ำไม่เป็นคราบผิวขาวเหลืองผิวแทน เราอาจจะผิวเข้มไปหรือว่าทาเยอะไป ใครลองใช้แล้วบ้างได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะทุกคน เรามันสายครีมพอกผิวอยู่แล้ว ส่วนใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้นะจ๊ะ ผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลจริงๆอะเราใช้แล้วจะได้ประมาณนี้ ทุกคนต้องไปลองนะแก แต่มันกันน้ำจริงๆลุยสง